สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สาม สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดสิบเอ็ด หมู่ สี่ ตำบลนิคมห้วยผึ้ง อำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์ ภายใต้การบริหารโดย ดอกเตอร์ชัชวาล อาราช ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ดอกเตอร์ชัยณรงค์ ฤทธิ์วงศ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นายมนตรี จันทวงศ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นายทรงวุฒิ สอนล้อม รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และนางวิชุดา ทับซ้าย รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สาม ให้การบริหารจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับก่อนประถมศึกษา ประถมศึกษา และมัธยมศึกษาตอนต้น โดยมีโรงเรียนในสังกัดจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด โรงเรียน มีนักเรียนทั้งสิ้น สองหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบสอง คน มีข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษา ปฏิบัติงานในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน หกสิบเจ็ด คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษาจำนวน สองพันสองร้อยยี่สิบสอง คน ในฐานะหน่วยงานบริหารจัดการและส่งเสริมการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตระหนักถึงความสำคัญในการสร้างความเข้มแข็ง โดยมุ่งพัฒนาประสิทธิภาพการบริหารองค์การสู่ความเป็นเลิศ โดยมีเขตบริการครอบคลุมเขตพื้นที่ เจ็ด อำเภอ ประกอบด้วย อำเภอห้วยผึ้ง อำเภอนาคู อำเภอเขาวง อำเภอกุฉินารายณ์ อำเภอนามน อำเภอสมเด็จ และอำเภอคำม่วง การบริหารจัดการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สาม แบ่งออกเป็น เก้า กลุ่ม หนึ่ง หน่วย และ สิบ กลุ่มสถานศึกษา ดังนี้ กลุ่มอำนวยการ กลุ่มนโยบายและแผน กลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ กลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกลเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา กลุ่มกฎหมายและคดี และหน่วยตรวจสอบภายใน กลุ่มสถานศึกษาจำนวน สิบ กลุ่ม ดังนี้ กลุ่มโรงเรียนเมืองสามอ่าง กลุ่มโรงเรียนเสรีไทยนาคู กลุ่มโรงเรียนเมืองเขาวง กลุ่มโรงเรียนเมืองกุฉินารายณ์ กลุ่มโรงเรียนลำพยังนารายณ์ กลุ่มโรงเรียนบูรพานารายณ์ กลุ่มโรงเรียนอำเภอนามน กลุ่มโรงเรียนสมเด็จ กลุ่มโรงเรียนสมเด็จภูพาน และกลุ่มโรงเรียนแพรวาคำม่วง ดอกเตอร์ชัชวาล อาราช ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นำความคิดมาพัฒนาการบริหารจัดการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ด้วยนวัตกรรม พี แอท พี ดี ซี เอ Model เพื่อให้การศึกษาขั้นพื้นฐานของประเทศไทย พัฒนาไปในทิศทางที่สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของประเทศและของโลก และเพื่อให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามนโยบาย เรียนดีมีความสุขของกระทรวงศึกษาธิการ และเป็นไปตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สาม โดยความเห็นชอบผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย จึงได้กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ กลยุทธ์ แนวทางการพัฒนาเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต สาม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ วิสัยทัศน์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาคุณภาพ สร้างคนดี มีความสุข พันธกิจ หนึ่ง เพิ่มโอกาส ความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำให้ผู้เรียนทุกคน ได้รับบริการทางการศึกษาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม สอง ส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศของผู้เรียน ให้มีสมรรถนะตามศักยภาพและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้มีสมรรถนะตามหลักสูตรและทักษะที่จำเป็นต่ออนาคต สาม พัฒนาผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความเชี่ยวชาญในการจัดการศึกษาที่ตอบสนองทิศทางการพัฒนาประเทศ สี่ พัฒนาระบบบริหารจัดการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และสถานศึกษาในสังกัด ให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลเหมาะสมกับบริบท ห้า พัฒนาสถานศึกษาและระบบการบริหารการจัดการศึกษาระดับก่อนประถมศึกษา และระดับการศึกษาภาคบังคับ ให้มีความปลอดภัย และส่งเสริมสถานศึกษาจัดการศึกษาเพื่อเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน Sustainable Development Goals ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ค่านิยมองค์กร บริหารโปร่งใส ใส่ใจบริการ ทำงานเป็นทีม กว่าทศวรรษของการปฏิรูปการศึกษา เรายังยืนหยัดทำหน้าที่เป็นหน่วยงานทางการศึกษา ที่ตระหนักในหน้าที่ตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการ อีกทั้งยังเน้นการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดและการพัฒนาการศึกษา โดยสำนึกที่ว่าทุกวินาทีของการปฏิบัติราชการ คือการสร้างรากฐานของการปฏิรูปการศึกษา เมื่อใดที่รากฐานของการศึกษาแข็งแกร่งนั้น ย่อมเป็นแรงในการพัฒนาประเทศสืบไป